ลูกชายคร่ำครวญหลังจากที่พ่อแม่ยึดของเล่นของเขา ผู้เป็นพ่อหยุดทันทีและดึงลูกชายออกจากรถด้วยความโกรธ เด็กชายไม่เพียงไม่ฟังเท่านั้น เขายังแย่งชิงของเล่นคืนจากมือพ่อของเขาด้วย เพราะเขาโกรธมากกับท่าทีของลูกชาย พ่อขับรถออกไปอย่างโหดร้าย และทิ้งลูกชายไว้ข้างหลัง ภรรยารู้สึกประหลาดใจกับการกระทำของสามี เมื่อเห็นว่าลูกชายยังวิ่งตามรถอยู่ผู้เป็นแม่จึงรีบบอกให้พ่อหยุดรถ ทันใดนั้นฉันก็ไม่เห็นลูกชายอยู่ข้างหลังฉันอีกต่อไป พ่อรีบจอดรถ พวกเขาออกจากรถทันทีเพื่อค้นหา แต่ทั้งสองกลับสูญเสียร่องรอยของลูกชายไปจนหมด จนกว่าจะมืด พวกเขายังคงไม่พบลูกชายของพวกเขา จู่ๆผู้เป็นแม่ก็หลั่งน้ำตาด้วยความเจ็บปวดอย่างที่สุด ผู้เป็นพ่อก็จมอยู่กับการตำหนิตัวเองอย่างสุดซึ้งในเวลานี้ ทันใดนั้นแม่บ้านก็วิ่งเข้ามาบอกว่าเจอเด็กแล้ว แม่อารมณ์ดีวิ่งไปกอดลูกชายของเธอ แต่วินาทีต่อมาเธอก็พบว่าทารกที่อยู่ตรงหน้าเธอไม่ใช่ลูกชายของเธอ เพราะลูกชายของเธอมีไฝที่หลังมือ และที่หลังคอมีปาน แต่พ่อบ้านบอกว่าเขาค้นหาไปทั่วเมือง ในท้ายที่สุดก็พบเพียงเด็กที่ดูคล้ายกับอาจารย์มากเท่านั้น แต่ผู้เป็นแม่เชื่อว่านี่เป็นลูกของคนอื่น ไม่ใช่ลูกชายของคุณ โดยไม่คาดคิดทันใดนั้นเด็กคาดคิดทันใดนั้นเด็กชายก็คุกเข่าลง สมมติว่าคุณเป็นเด็กกำพร้า และพร้อมที่จะดูแลพ่อแม่แทนเจ้านาย เมื่อมาถึงจุดนี้พวกเขาอกหักมากจนไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่านี้ คุณสามารถหลอกลวงตัวเองได้เท่านั้น มองเด็กคนนี้เป็นลูกชายของคุณ แต่สิ่งที่พวกเขาไม่คาดคิด เด็กผู้ชายที่ดูเหมือนลูกชายมากจริง ๆ ก็คือลูกชายของผู้ค้ามนุษย์ ปรากฏว่าผู้ค้ามนุษย์วางแผนมาเป็นเวลานาน เพื่อให้ลูกชายมีชีวิตที่มั่งคั่งและสะดวกสบาย พวกเขาลักพาตัวลูกชายของพวกเขา แม้กระทั่งตัดร่องรอยทั้งหมดและโยนมันลงรถโม่คอนกรีตอย่างโหดเหี้ยม เช่นเดียวกับที่ สิบสอง ปีผ่านไป เด็กชายบุญธรรมในปีนั้นก็กลายเป็นเด็กรวยอย่างที่คาดไว้ แม้กระทั่งทุกวันเธอก็ยังได้รับการเอาใจใส่จากพี่สาวสองคนของเธอ พ่อ ขอบคุณนะที่โยนเด็กคนนั้นลงรถผสมคอนกรีต วันนี้ฉันเพิ่งมีชีวิต คิดว่าทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่น ทันใดนั้นข่าวก็ออกอากาศโดยไม่คาดคิด โดยบอกว่าลูกชายคนเดียวของตระกูลลักที่หายตัวไปนาน สิบสอง ปีได้ติดต่อมาด้วย ปรากฏว่าในปีนั้นเด็กชายถูกจับขังไว้ในรถโม่ผสมคอนกรีต โชคดีที่เขาได้รับการช่วยเหลือจากนายพลของทอน มอน แต่เนื่องจากศีรษะของเขาถูกกระแทกอย่างรุนแรง ดังนั้นความฉลาดจะหยุดเมื่ออายุสี่ขวบเสมอ ตอนนี้เด็กชายโตขึ้นแล้ว นายพลจึงตัดสินใจปล่อยให้เขากลับไปรับพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดกลับคืนมา แต่เพื่อความปลอดภัยในการเดินทางครั้งนี้ นายพลได้รับคำสั่งให้เชื่อมต่อกับการประชุมหมื่นชาติ หากคุณมีปัญหาระหว่างทางกลับบ้านแทนมอนจะทำลายล้างทุกประเทศ ถนนทุกสายของประเทศต่างๆ จะต้องเปิดออกเพื่อรับการกลับมาของเด็กชาย เมื่อเขาเห็นครอบครัวของเขาเขาก็แทบจะรอไม่ไหวที่จะกอดพวกเขา แม่ของเขาเห็นว่าลูกชายของเธอเป็นคนงี่เง่า แจ้งทันทีหากมีข้อผิดพลาด พี่สาวคนโตหยิบโทรศัพท์ออกมาตรวจสอบทันที ยืนยันว่าเลขทะเบียนนี้เป็นรถที่รับน้องชายกลับบ้าน อย่างไรก็ตามแยงซีจะรวมตำแหน่งของเขา กล่าวหาเด็กชายขโมยชุดชั้นในพี่สาวคนที่สอง ขนาดแอบดูเธออาบน้ำด้วยซ้ำ สิ่งนี้ทำให้ทุกคนในบ้านเกลียดเขาทันที พ่อแม้กระทั่งชื่อเสียงของครอบครัว ไม่อยากยอมรับว่ามีลูกโง่ขนาดนี้ ไม่ใช่แค่ปฏิบัติกับคุณไม่ดีทุกวัน เขายังบังคับให้กินข้าวกับหมาในบ้านด้วย ในวันนั้นนายพลถามว่าครอบครัวลักปฏิบัติต่อลูกชายบุญธรรมอย่างดีจริง ๆ หรือไม่ ฉันจึงสั่งให้ลูกน้องใช้ข้ออ้างในการร่วมมือไปที่บ้านของลักเพื่อลอง เรียน ท่านประธาน ลมไหนพาคุณมาที่นี่ คุณลักเราได้ตกลงที่จะร่วมมือแล้ว หวังว่าครั้งนี้ฉันจะไม่รบกวนคุณ ไม่เป็นไรไม่แค่ที่นี่เท่านั้น แค่ข้าวกับซุปก็น้อยแล้ว ไม่มีเวลาเตรียมตัวอย่างรอบคอบสำหรับเขา เชิญนั่งทานอาหารกันเถิด ดูสิมันไม่ได้แย่อย่างที่คิดนัก คุณผู้หญิงเราติดต่อกันมานานแล้ว ทำไมฉันถึงได้พบกับเด็กคนนี้เป็นครั้งแรก นั่นคือลูกชายแท้ๆของฉัน หายไปนานนับสิบปีเพิ่งพากลับบ้าน ปรากฏว่า เด็กน้อย รู้สึกยังไงที่ได้อยู่บ้าน คุณมีความสุขกับการอยู่กับพ่อแม่ไหม พูดเลยพูดเลยพูดเลยเราปฏิบัติต่อลูกๆของเราอย่างดี รีบหน่อย พ่อแม่ปฏิบัติต่อลูกเป็นอย่างดี พี่สาวของฉันก็ปฏิบัติต่อฉันเป็นอย่างดี อะไรอีก น้องชายของลูกหกปฏิบัติต่อคุณอย่างดีหรือไม่ของลูกหกปฏิบัติต่อคุณอย่างดีหรือไม่ ลูกหกน้องชายของฉันก็ปฏิบัติต่อฉันเป็นอย่างดี เฮ้เจสันสีหน้าของคุณดูไม่เป็นธรรมชาติ ให้ฉันดูว่ามีใครบังคับให้เขาอยู่ใต้โต๊ะหรือไม่ ประธานครับผมจะแลกตะเกียบอีกคู่ครับ ไม่จำเป็น เกิดอะไรขึ้น เจสันบูชู ลืมแนะนำตัวครับ เขาชื่อเนียมเนียม ก็เป็นสมาชิกของครอบครัวเราด้วย ชวนให้นึกถึงลูกแทรนที่จะกลับบ้านเร็วๆนี้ ปรากฏว่าเป็นสุนัข ฉันพูดไปแล้ว ลูกแทรนน่ารักมาก ครอบครัวลักจะปฏิบัติต่อเขาไม่ดีได้อย่างไร เจสัน แค่ทำตามแผนก่อนหน้านี้ ขอให้ครอบครัวลักโชคดี ฉันและภรรยาจะมาถึงเร็วพรุ่งนี้ด้วย ฉันอยากให้คุณเตรียมตัวให้ดี คุณลัก คุณลัก เพื่อเฉลิมฉลองการกลับมาพบกันใหม่กับลูกชายของคุณ พรุ่งนี้เที่ยง ฉันจะเตรียมงานเลี้ยงใหญ่ ที่โรงแรมฮัวทูอองสำหรับคุณ เมื่อถึงเวลานั้นฉันจะเชิญทั้งครอบครัวของคุณเข้าร่วมงานปาร์ตี้ จริงหรือ ความร่วมมือของเรา แน่นอนว่าเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ เจ้านายของเราและคุณจะให้ความร่วมมือเริ่มตั้งแต่งานปาร์ตี้ในวันพรุ่งนี้ เจอกันพรุ่งนี้ เจอกันพรุ่งนี้ ขอบคุณสำหรับความสนใจของคุณท่านประธานมีช่วงเวลาที่ยากลำบาก ปาร์ตี้พรุ่งนี้จะมีของอร่อยไหม อาหาร ฉันแค่รู้วิธีกิน เมื่อกี้ท่านประธานกำลังคุยกับคุณทำไมไม่ตอบ คุณหูหนวกหรือเปล่า ต้องให้พี่สาวทุบตีถึงจะกล้าพูดเหรอ ฉันไม่รู้ว่าฉันผิดตรงไหน คุณไม่รู้เหรอ ฉันไม่มีความละอายเลยจริงๆ แอบมองน้องสาวคนที่สองของฉันอาบน้ำอยู่ ขโมยชุดชั้นในน้องสาวของฉัน ไม่ผิดใช่ไหม นั่นคือสิ่งที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าสอนคุณเหรอ ไม่ผิดใช่ไหม ขัดต่อศีลธรรมจรรยาศีลธรรมเสื่อมถอย แผนสมรู้ร่วมคิดอะไรเช่นนี้ ทำไมคุณไม่หลีกเลี่ยงมันเมื่อกี้ ท่านครับให้พานายน้อยแทรนไปโรงพยาบาล เพื่อทำผ้าพันแผลก่อน ไม่มีอาการปวด ดูเหมือนว่าเขามีรอยขีดข่วนเพียงเล็กน้อยเท่านั้น รีบพาเขาไปห้องน้ำเพื่อล้างตัว พรมใต้เท้าของคุณมีค่ามากกว่ามือ หากเลือดของคุณมีคราบและไม่สามารถล้างออกได้ สิ่งไร้ประโยชน์นี้โปรดออกไปจากที่นี่ซะ อย่ากลับมาอีกเลย ไปกันเลย พ่อพ่อ ฉันทำความสะอาดพรมนี้แล้วปูเสร็จแล้วไม่มีเลือดอยู่บนนั้นอีกแล้วเพิ่งล้างเสร็จแต่ยังโชว์อยู่เลยนี่เป็นสิ่งที่คุณควรทำดีโดยเนื้อแท้ แม่เฮ้น้องสาวเสื้อผ้าของคนสองคนฉันได้ทำการแก้ไขมันเสร็จแล้วฉันไปงานปาร์ตี้กับคุณสองคนได้ไหม นี่คือฉันซื้อกางเกงยีนขาดรุ่นล่าสุดขาดรุ่นล่าสุด ห้าพัน ดงต่อหน่วยใครบอกให้คุณซ่อมมันคุณช่างพูดมากฉันคิดว่ามันพัง โง่มากถึงแม้จะพังจริงๆก็สัมผัสไม่ได้ฉันเกลียดสกปรกเกลียดสิ่งสกปรกนะรู้ไหมฉันล้างมันสะอาดมากมันไม่สกปรกนายลูกซาน แม่รับสมัครงานส่งของแล้วขอให้ส่งสินค้าให้ครับ เมื่อไหร่จะจัดส่งเสร็จคะแล้วพาเขาไปงานปาร์ตี้ เป็นคนดีจริงหรือ ฉันจะส่งมอบให้ทั้งหมดอย่างแน่นอน คำสั่งจัดส่งนี้จะไม่มีวันหมดอายุคนงี่เง่า มอบมันให้กับตัวคุณเองอย่างแน่นอนนั่นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดบ้านนี้เหมือนไม่เคยมาเลย พ่อคุณคิดว่าประธานาธิบดีเจสคิดว่าประธานาธิบดีเจสันกำลังทำอะไรอยู่บอกว่ากินข้าวเย็นคุยเรื่องงานไม่ใช่เหรอเหตุใดจึงเชิญทีมงานรายการทั้งหมดกลับบ้านเช่นนี้ โปรแกรมคืนสู่เหย้าคืออะไรแค่นั้นแหละรายการสดทางโทรทัศน์บันทึกการกลับมาพบกันของญาติที่สูญเสียไปแม่ดูทุกตอน สวัสดีท่านผู้ชมรายการคืนสู่เหย้าวันนี้เล่าถึงการกลับมาพบกันอีกครั้งหลังจากผ่านไปสิบสองปีระหว่างพ่อและลูกชายที่สูญเสียไป อุปกรณ์พร้อมหรือยัง ฉันพร้อมแล้ว ไม่ได้คาดหวังสิ่งนั้นคราวนี้เราได้กลายเป็นตัวละครหลักของรายการกลับบ้านประธานาธิบดีเจสันให้ความสำคัญกับลูกแทนจริงๆเราไม่ควรเหรอ กอดกันและร้องไห้เหมือนในการแสดงเหรอ เรายังต้องร่วมมือกับประธานาธิบดีเจสัน หากต้องการยกเลิกตอนนี้ก็สายเกินไป ลุกวิกพ่อโทรมาว่าไงภายหลังฉันจะมาแทนที่ลูกแทนบนเวทีแค่ทำแบบนั้น เขาไม่มายังไงล่ะ นั่นไม่ดีเลย ฉันคิดว่าปล่อยให้ลูกแทนขึ้นมาจะดีกว่าท้ายที่สุดพวกเขาคือสมาชิกในครอบครัวลูกแทนพูดไม่ชัดเจนด้วยซ้ำ เขาโอเคเราเองแหละที่เสียหน้า อย่างไรก็ตาม การแสดงนี้เป็นเพียงการแสดงเท่านั้นฉันรู้ว่าต้องทำอย่างไร สิ่งที่ฉันแย่ที่สุดคือการแสดง แต่สำหรับครอบครัวลูกฉันพร้อมที่จะลอง ลูกซานของเราจากเล็กไปใหญ่ทีละน้อยทั้งหมดถูกบันทึกไว้ที่นี่ มอบให้กับครอบครัวลัก ลองให้คำอธิบายแก่พวกเขา ฉันยังพบว่ามันยากที่จะปล่อยมือกลัวช่วงเวลานั้น น้ำตาจะไหลไม่หยุด โรงแรมหัวเตือน กำหนดโดยทีมงานโปรแกรมกลับบ้านกำหนดโดยทีมงานโปรแกรมกลับบ้าน เค้กสวยมากค่ะ ถ้าแบ่งให้หน่อยจะดีมากครับ สวัสดีท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับหน้าจอทีวีและบนแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งสด ชมการแสดงคืนสู่เหย้าครั้งที่หนึ่งร้อย ขอบคุณ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว พวกคุณดูสิ ในที่สุดก็ได้พบกับพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดของฉันอีกครั้ง นั่นก็คือ แม่พ่อและน้องสาว อาหารจากข้างนอกมาแล้วใช่ไหม คุณรอสักครู่ เมื่อฉันโทรหาคุณเอาเค้กมาด้วย วันนี้เราขอเชิญครอบครัวประธานลูที่กรุ๊ปใหญ่ที่สุดในจองชาว ลุกฮองบิน ในสายตาของคนภายนอกพวกเขาดูสดใส เป็นเจ้าของทรัพย์สินนับพันล้าน แต่ก็มีความเจ็บปวดที่ไม่สามารถลูกชายคนเดียวของพวกเขาสูญเสียพวกเขาไปในคืนฝนตกหนัก ปรากฏว่ามันอยู่ในใจของคุณ ยังมีลูกอยู่ สิบสอง ปีแห่งการแยกจากกันไม่สามารถหยุดยั้งครอบครัวนี้ ไม่ให้สูญเสียเลือดและเนื้อหนังได้ ข้ามแม่น้ำแห่งกาลเวลา ข้ามภูเขาอันห่างไกล พบกับความยากลำบากนับไม่ถ้วน ในที่สุดวันนี้ ครอบครัวของลูกชายได้พบกัน คราวหน้า โปรด นายน้อยแห่งลูกกรุ๊ป ลุกซานก็ปรากฏตัวขึ้น พ่อ แม่ สิบสอง ปีที่ไม่ได้เจอกัน ฉันคิดถึงพวกคุณมาก ลูกชายของฉัน คุณมีอะไรอยากจะพูดกับลูกท่านไหม เด็กผู้ชาย คุณชอบอะไรในภายหลัง แล้วค่อยซื้อมัน ครอบครัวรักกำลังทำอะไรอยู่ นั่นไม่ใช่เตียวซาน ท่านหญิง ดูสิว่าเป็นใคร เด็กชายตรัง วันนี้รายการคืนสู่เหย้าของเรา ฉันดีใจมากที่ครอบครัวได้พบความสุขอีกครั้งฉัน จึงเตรียมเค้กชิ้นใหญ่ ต่อไปขอเชิญเจ้าหน้าที่นำเค้กขึ้นเวที รีบไปเอาเค้กมา พ่อแม่ เขาไม่ใช่ฉันฉันคือลูเทรน คุณเห็นนั่นเด็กซาน ทำไมเด็กคนนี้แทนถึงมาเป็นคนส่งอาหาร สีเขียว สีเขียวแม่เราไม่รู้จักเขา เอามันมาที่นี่พี่สาวเอาของมาให้ฉัน ตรันตัวน้อยท่านหญิง โปรแกรมนี้ถ่ายทอดสดเราไม่ต้องการที่จะปรากฏตัว เสร็จแล้วค่อยคุยกันแต่เธอก็วางมือบนแทนตัวน้อย ใครเจอไอ้โง่คนนี้บ้าง คุณอยู่ที่ไหนพาเขาออกไป พ่อฉันทำความสะอาดพรมแล้ว ฉันเป็นลูกของพ่อไม่ใช่คนงี่เง่าฉันไม่รู้จักคนงี่เง่าคนนี้เขามาที่นี่ได้อย่างไรรีบเอาเขาออกไป แม่ แม่ แม่เคยรักตรันตัวน้อยมาก ทำไมแม้แต่แม่ของฉันถึงไม่ยอมรับฉัน นี่คือลูกชายของฉัน คุณหวังว่าใครจะช่วยคุณพูด จำไว้ว่าให้กินไม่ใช่เพื่อต่อสู้ ไม่ใช่เพื่อต่อสู้ อย่าให้อาหารใดๆแก่คุณคุณจะไม่ไปใช่ไหม คุณต้องการที่จะตีลูกชายของฉัน ต้องเดินผ่านฉันไป แม่บุญธรรมที่รัก ฝากติดตามเพจไลค์และแชร์วิดีโอเพื่อดูตอนต่อไปครับ